คำอาราธนาศิลห้า มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอศีลห้าประการ พร้อมด้วยไตรสรณคม ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา แม้ครั้งที่สอง ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอศีลห้าประการ พร้อมด้วยไตรสรณคม ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา แม้ครั้งที่สามข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอศีลห้าประการ พร้อมด้วยไตรสรณคม สาธุ คำสมาทานศีลห้า ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพระเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ด้วยตนเองและใช้ผู้อื่นฆ่า อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพระเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเว้นจากการถือเอาสิ่งของ ที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพระเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเว้นจากการประพฤติผิดในกาม มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพระเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเว้นจากการพูดไม่จริง สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเว้นจากการดื่มสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท สาธุ